ฝากเงินไปทำบุญหน่อย จะเอาใส่ตรงไหนอะ ไม่มีที่ใส่ใช่ไหม ใช่ปะครับ
ใช่ค่ะ
ไปเอาย่ามมาสิเขาจะได้ฝากเงินมาทำบุญไงก่อนก็ได้บุญด้วย แม่ขาเขาฝากเงินไปทำบุญหน่อยก็ใส่ย่ามก่อนก็ได้มีเงินมาทำบุญไม่เอาย่ามไปก็ไม่มีเงินทำบุญใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปเอาย่ามจากคุณแม่มาปะ เอาก็ไม่มีเงินทำบุญนะสิ เขาฝากเงินมาทำบุญไง
ไม่
ฮะ ให้หมูแดงถือนะยังไงเอาไหม ให้นนท์ถือไหม เอาย่ามให้นนท์ไหม นะเอาย่ามให้มีคน ใส่เสื้อขาวอยู่ข้างหลังไอ้นนท์ข้างหลัง เอาไหมถ้าก่อนไม่เอาให้นนท์ถือนะเดี๋ยวเขาเอาเงินใส่ย่ามให้อ่ะ เพราะไงอยู่หลังรถมีคนมา จริงๆเอาไปละไปเอาจากคุณแม่มาไปเอากราบอาจารย์ก่อน นั่งกราบอาจารย์ก่อนเดี๋ยวเขาไปเอานั่งลงก่อน นั่งดีๆ เอาพุทโธ เร็วๆหมูแดงคอยอยู่ ไอ้นนท์คอยอยู่ละเร็วพุทโธ
น้องโค
ธัมโม สามครั้งดีๆเร็วๆให้เสร็จ สังโฆ อีกครั้งหนึ่ง สาธุ เก่งมาก มาลุก
มาใส่บาตรมาใส่บาตรประเดิมหน่อย
นี่ยายขอทำบุญด้วยนะ
ประเดิมหน่อยประเดิมหน่อย
เอาย่ามใส่แขวนคอ
เอาย่ามมาแขวนคอแล้วมาใส่
นู่นไอ้นนท์มานี่สิ ให้นนท์แขวนก็ได้
มา
ไป
ใส่บาตรหน่อย
พนมมือขอบคุณคุณยายด้วย
ประเดิมมือประเดิมหน่อย
ชี้ให้ดูสิใส่ตรงนี้บอกยายใส่ตรงนี้
อ่ะ ใส่ย่ามมา
ใส่ตรงไหนก่อน
เปิดย่ามเปิดย่าม อ่ะ
ใส่ตรงนี้บอกสิใส่ตรงนี้ครับ
สาธุวันนี้ขอให้ได้เต็มย่ามเลยนะประเดิมให้แล้วนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ได้